เย็นวันธรรมดา ผมขับรถออกจากบ้าน พร้อมด้วยแก้วเยติคู่ใจ โดยมีจุดหมายปลายทางของผมอยู่ที่ซอยศิริการ สิบสาม เมื่อมาถึง เอ็ดก็เริ่มตั้งร้าน ซึ่งเป็นอาชีพเสริมอาชีพใหม่ของเอ็ด เอ็ดเริ่มจุดไฟ ทั้งที่ตัวเอสเองก็เป็นคนที่หมดไฟไปแล้ว แต่ด้วยภาระ เอ็ดจึงต้องทนสู้ต่อไปบนโลกนี้ที่แสนโหดร้ายนี้
เผามันซะก่อน
เอ็ดเริ่มย่างไส้กรอก ทั้งที่ดูแล้ววันนี้ก็ไม่แน่ว่าจะมีลูกค้าเข้าร้านเลย ก็คงเป็นเพราะฟ้าฝนนี่แหละ ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย แต่เมื่อตั้งร้านแล้วก็คงต้องรอลูกค้าต่อไป ฟ้าเริ่มมืด ยอดที่ตั้งใจไว้ว่าจะขายให้ได้แสนไม้ในวันนี้ ก็คงเป็นแค่ฝันลมลงลำแรงอีกตามเคย เอ็ดปิ้งลูกชิ้นไปด้วยความเหงาและความเศร้า แต่ไม่นานเพื่อนมืดก็ออกมาช่วยอุดหนุนอีกคน ทำให้บรรยากาศในร้านก็ดูจะไม่เงียบเหงาไปซะทีเดียวนัก
นี่คือ ขายห้าร้อยจ้างช่างกล้องมา
ผมได้กินลูกชิ้นร้านนี้แล้ว ทำให้ผมรู้สึกน้ำตาไหล อาจไม่ใช่เพราะลูกชิ้นมันอร่อย แต่มันคือลูกชิ้นคนเศร้า
ผงอีกอะ ใช่ปะน้อยไปอ่ะ